สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นุ่นจะมา test สินค้ากันนะคะ ที่ชื่อว่า Instantly Ageless ตัวนี้นะคะ ใครที่มีปัญหาหลุมสิวแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวดูวิดีโอนี้ให้จบนะคะ ว่าหลังจากนี้ค่ะ ประมาณ 2-3 นาทีค่ะ หลุมสิวที่เป็นแบบนี้ค่ะ จะตื้นขึ้นมาไหมนะคะ วิธีการใช้นะคะก็คือเมื่อกี้มันจะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นหลอดแบบนี้นะคะ แล้วก็หักหลอดออกมา แล้วก็พอใช้เสร็จก็เอาอีกด้านหนึ่งปิดนะคะ เดี๋ยวนุ่นจะบีบครีมแล้วลองใช้ให้เราดู วิธีการใช้นะคะก็คือให้เราพรมน้ำอะค่ะ ไปในบริเวณที่เราต้องการทานะคะ โอเค อันนี้คือน้ำเปล่านะคะ เพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นให้แก่ผิวนะคะ แล้วก็ทำให้ครีมอะค่ะ ซึมเข้าสู่ผิวได้ดีมากขึ้นนะคะ อันนี้ก็คือน้ำเปล่าทั่วไปเนาะ โอเค พอเรามีความชุ่มชื้นตรงผิวตรงนี้แล้วค่ะ ก็คือบีบครีมออกมานะคะ ถ้าใช้ครึ่งแก้มแบบนี้ค่ะ ก็คืออาจจะปริมาณนี้นะคะ เยอะนิดนึง แล้วก็วอร์มครีมอะค่ะ แล้วก็แต้มไปในบริเวณที่เราต้องการให้มันตื้นเลยนะคะ อันนี้อาจจะบีบเยอะไปนิดนึง แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าหลังจากนี้ประมาณ 2-3 นาทีอะค่ะ จะทำให้หลุมสิวที่เราเป็นนะคะตื้นขึ้นมาไหมนะคะ อันนี้ใช้ไม่หมดนะคะ เพราะว่าเราบีบเยอะไปนิดนึง ทาแบบนี้ทาให้ทั่วค่ะ แต้มแต้มแต้มให้ทั่วนะคะ โอเค โอเค พอทาเสร็จแล้วค่ะ ก็คือให้เราเปิดพัดลมมาค่ะ เป่าเอาไว้ได้เลย เพื่อเร่งทำให้ครีมอะค่ะ แห้งได้เร็วขึ้นนะคะ ครีมตัวนี้ค่ะ ทา1ครั้งเนี่ยจะบล็อกริ้วรอยถุงใต้ตาหลุมสิวอะค่ะ ไว้ได้ประมาณ 6-8 ชั่วโมงนะคะ แล้วแต่สภาพผิวคน แต่ว่าถ้าลูกค้าใช้ต่อเนื่อง 3-6 เดือนนะคะ จะช่วยให้กระชับขึ้นได้ค่ะ ประมาณ 50-80% เลยนะคะ พี่ท่านนี้จะเป็นหลุมสิวตรงนี้ค่อนข้างเยอะนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหลุมสิวที่เป็นเนี่ยจะตื้นขึ้นมาไหมนะคะ มีผล ที่ทำให้หายถาวรได้ค่ะ แต่ว่าลูกค้าต้องใช้ต่อเนื่อง แล้วก็ช่วงแรกค่ะนุ่นแนะนำนิดนึงก็คือให้เราใช้ก่อนนอนสักประมาณ 3-4 วันก่อนเพื่อทำให้ตัวเราเองอะค่ะ คุ้นเคยกับครีมมากขึ้นก็คือใช้ง่ายขึ้นหรืออะไรง่ายขึ้นนะคะ ตอนนี้ก็คือเริ่มตื้นขึ้นมาแล้วนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราดูไปอีกสักประมาณ ครึ่งนาทีนะคะ ตอนนี้ก็คือตื้นขึ้นมาเกือบ 100% แล้วนะคะ อันนี้ครีมยังซึมไม่สุดนะคะ ก็จะเหลือแค่รอยแดงจากสิวนะคะ โอเค อันนี้คือตื้นสุดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราสังเกตนิดนึงนะคะ กล้องเดี๋ยวซูมเข้ามาเลยก็ได้ค่ะ สังเกตนะคะว่าตรงหลุมสิวที่เป็นนะคะ เมื่อกี้จะเป็นเยอะกว่านี้นะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือเรียบเนียนไปแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าเราสนใจสินค้าตัวนี้ค่ะ ให้เราติดต่อกับคนที่ส่งคลิปวิดีโอนี้ให้กับเราได้เลยนะคะ